สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจ Isuzu มหานครและผมปิงโอเคลูกค้าก็โอเคนะครับวันนี้ เรามาส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกแล้วเดี๋ยวลองมาสัมภาษณ์ลูกค้ากันนิดนึงนะครับว่า เขารู้จักผมได้ยังไงแล้วก็ ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมและรถสวยตามที่เราตกลงกันไว้ไหมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองมาดูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอเค
ครับผม
ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงพี่
ครับผมสุรศักดิ์อ่อนชวีนะครับ
สุรศักดิ์เนาะ
ครับคือรู้จัก เซลล์คนนี้ก็คือตอนออกรถคันแรก ย้อนไป10 ปีที่แล้วครับ
โอเคก็เป็นลูกค้าเก่าของผมเอง
อ่า ครับลูกค้าเก่า
นะครับแล้วก็รู้จักกันมา10 ปี
ครับ
ติดต่อกับผมมาเรื่อยด้วยว่าผมติดต่อเรื่องประกันภัย
ครับ เรื่องประกันภัย
แล้ว10 ปีผมก็ดูแลตลอดนะครับ
ครับผม
โอเคคราวนี้ เอาคันเก่ามาเปลี่ยนคันใหม่
ครับ
ซื้อรถรุ่นไหนพี่
รุ่น New X Elegant ครับ
นี่พี่เขาพยายามนึกกันนะ <laughs> ผมเมื่อกี้ผมก็ขออนุญาตนึงตะกี้ผมเตรียมกับเขาไว้นะว่าพี่ต้องรู้นะรถพี่ซื้อรุ่นไหน
ครับครับ
MU-X Elegant นะวันนี้เป็นไงครับพี่สวยไหมครับพี่
ครับผม สวยครับสวยมาก
ถูกใจนะ
ไฟฝันไฟฝันไว้
ระยะหนึ่งละ
สองปีที่แล้วว่าจะเอารถครอบครัวอีกคันหนึ่ง
โอเคก็เป็น
มันก็มาถูกใจรุ่นนี้
ถูกใจ
ครับ
เป็นพอดีมันออกตัวใหม่พอดี
ครับ
นะครับโอเคแล้วขออนุญาตนิดนึงนะพี่นะ ไฟแนนซ์เนี่ยของ Isuzu Leasing ที่พี่จัดอยู่เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้าง
ง่ายครับ
วันเดียว
วันเดียวจบเลยครับ
รู้เรื่องเนาะ
ครับ
โอเคก็ด้วยปกติพี่เขาเป็นลูกค้าเก่าของ Isuzu Leasing อยู่แล้วด้วยแล้วก็ประวัติในการผ่อนดี วันเดียวรู้เรื่องครับเซ็น
ครับ
บ่าย จริงๆเย็นรู้เรื่อง
ครับ
นะครับแต่ไฟแนนซ์มันติดวันหยุดพอดีเขาก็เลยแจ้งผมมาอีกวันหนึ่งก็วันเดียวรู้เรื่องนะครับ
ครับผม
โอเคก็วันนี้รถที่เรามารับก็เป็น Isuzu Mu X Elegant สีขาวมุกนะสวยมาก
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปรับรถแสดงความยินดีกันนะโอเคขอบพระคุณพี่มากครับ
ครับผม ครับ